ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการ FTR TV วันนี้ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนการตัดรูปแบบหลายๆวิธีกันนะครับว่าใช้ตัดกันยังไงบ้าง สมมุติว่าเรามีไฟล์รูปที่เราต้องการนำแค่ รูปในนางแบบมา ใช้นะครับ เราก็ต้องการตัดรูป และปกติเราจะใช้การดึงภาพมา แล้วเราจะใช้ยางลบลบกันใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการที่อะไรที่ช้ามาก และไม่ค่อยสะดวก ผมมีวิธีอย่างหนึ่งครับทำให้การตัดง่ายขึ้นฮะ โดยการใช้ตรงนี้ครับผม และวิธีการตัดคือง่ายมากครับ เราแค่ จิ้มตามรูปครับ จิ้มไปเรื่อยๆฮะ มันไม่ตรงค่อยลบที่หลังครับ ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อย เสร็จแล้วครับพอจบตรงนี้ เราทำการลากมันออกมา เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้มาแล้ว แต่แบบนี้มันอาจจะใช้เวลานานไปนิดนะครับ และผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้ ไป โดยใช้เจ้านี่ครับผม Quick Selection Tool ครับ Quick Selection Tool คือการลากไปครับ แล้วมันจะตัดพื้นที่ที่มีสีเดียวกันออกไปครับ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่ง ถ้าชุดนางแบบเป็นสีขาว มันจะตัดไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าสีขาวต่างระดับกัน มันจะตัดได้โดยง่ายครับ ต่อไปพอเราคุมที่ส่วนที่เราต้องการแล้วนะฮะ กด Ctrl Shift แล้วก็ I ครับ เราทำการ selection แค่สิ่งที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ดึงมันออกมา เห็นไหมครับ ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ง่ายกว่าการนำยางลบมาลบทีละนิดทีละนิดครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่เราต้องการฮะ ครับ วันนี้ขอจบลงไปเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ